สวัสดีค่ะ โห
สวัสดีค่ะ
สาวๆ ยัง คึกคักกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะคะ เข้าสู่รายการ B-Side Sport Golf Battle ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้วค่ะทุกคน รู้สึกว่าคะแนนเบียดกันไปเบียดกันมานะ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
สี่สามค่ะ
สี่สาม
นำแล้ว นำแล้ว
อย่างที่บอก
ให้เขาบ้างก็ได้เรานำมานานแล้ว
อย่างที่บอกไว้นะคะว่าทุกสัปดาห์เราจะมีโจทย์ใหม่มาแจกเรื่อยๆนะคะและสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
คนนี้เขาได้คะแนนขึ้นมานำเป็นครั้งแรก
อ่ะเทอร์โบแล้วไง
โอ้โห
อ่ะ
ชอบเลย นี่ชอบเลย
นี่เพิ่ง
ใช่ครับ
EP หกเองนะคะ
เออ
เราเทอร์โบตั้งแต่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยเหรอ คะ
Love Zone Love Zone
อ๋อ โอเค Love Zone
นี่เดี๋ยวก่อนจะเทอร์โบไปเรื่อยๆ ด้วยซ้ำ
อ่า โอเค
คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ รักใครเชียร์ใครนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสองสาวเขาจะได้รู้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังใจเทไปฝั่งไหน หรือจะเชียร์พี่ป้อมได้ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจได้ไหม
ก็
ทางสายกลางก็กดเชียร์โปรป้อมเพชรนะ
อ่า ใช่ใช่อ่านั่นทางสายกลางนะอ่ะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วโจทย์ของเราก็คือเป็นการตี fade สัปดาห์นี้นะคะก็จะต่อเนื่องมา
ใช่ครับ
เป็นเทคนิคเหมือนเดิมแหละ อย่างที่เอ่อบอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า เล่นอาชีพบางทีเราก็ต้องมีการตีได้ทั้งสองช่องสองทาง เพราะว่ามันจะต้องมีทางที่ถนัดแหละ
อืม
แต่เมื่อไปถึงสถานการณ์บังคับ เราก็ต้องสามารถทำช็อตให้เป็นแบบที่เราต้องการได้
ครับผม
สัปดาห์นี้ก็เลยเป็นต่อเนื่องมาค่ะ
อืม
เป็น shot draw ค่ะพี่ป้อม
ใช่ครับ
พี่ป้อมอธิบายไว้แล้ว แต่ว่าขออีกสักทีแล้วกันสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามสัปดาห์ที่แล้ว
ได้ ได้ได้เลยครับ ก็คือว่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับเอ่อ virtual practice range นะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าโหมดนี้มันดียังไงนะครับอ่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นธงขวา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือการตี fade
อ่า
ถูกไหมครับ สัปดาห์นี้จะเป็นธงซ้ายที่กรีนเดียวกันเลยนะครับ เป็นธงซ้ายแล้วนะฮะ แล้วก็ตัดอุปสรรคเรื่องลมออกไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะตีกันแบบเพียวๆได้คะแนนกันเห็นๆ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็วิธีการในการตีลูก draw นะครับ ก็คือเผื่อท่านนักกอล์ฟที่คราวที่แล้วไม่ได้ดูกันนะครับ ถ้าถ้าลูกกอล์ฟนะครับ หรือว่าเราเรียก spin axis เนี่ยหรือว่าแกนของเราเนี่ยนะครับ มันเอียงไปทางขวา แปลว่าลูก fade วันนี้จะต้องเอียงไปทางซ้าย
อืม
เท่า
ถึงจะเป็นลูก draw
เท่ากับว่าลูกกอล์ฟตอนที่เด้งออกจากหน้าไม้เนี่ย จะต้องเอียงไปแบบที่พี่ป้อมบอกคือถ้าไปทางขวาก็คือลูกจะ
ใช่ครับ
fade
ใช่ครับ
ถ้าไปทางซ้ายลูกจะ draw โดยที่ตัวเลขใน
ถูกต้องครับ
Trackman จะต้องเป็นยังไงคะพี่ป้อมวันนี้
ใช่ครับ ตัวค่า spin axis จะต้องติดค่าลบทันทีถึงจะเป็นลูก
อ๋อ
draw ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวทวนนิดนึงนะครับ ถ้าเราส่งหน้าไม้ ส่งแนวไม้ไปทางซ้ายแล้วหน้าไม้เปิด ลูกจะ spin axis เป็นเอียงขวาลูกก็คือ fade ส่งไม้ไปทางขวานะครับ แล้วก็หน้าไม้ปิด spin axis จะเป็นทางซ้าย ลูกจะเป็นลบทันที
เป็นลบเท่ากับว่าวันนี้ที่เราต้องดู
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นโจทย์ให้สองสาวก็คือเหมือนสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ตีคนละสามลูกเหมือนเดิม แต่ตัวเลขจะต้องมีค่าลบเกิดขึ้น
ของ spin axis
อื ม
ของ Spin X
ถึงจะนับระยะได้ว่าลูกนั้นได้นับระยะหรือไม่ได้นับระยะ
แล้วเราจะเอาลูกที่ดีที่สุดที่ถูกต้องตามโจทย์ ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
สัปดาห์ที่แล้วสองสาวเขาทำได้ดีในโจทย์ของ fade
ใช่
สัปดาห์นี้นี่ต้องรอหนักใจไหมมีใครหนักใจหรือเปล่า
สัปดาห์ที่แล้ว
ไม่ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วมีไฮไลท์อยู่ลูกหนึ่งโปรฟองตีลูกแรกเลย
โอ้
แล้วเราคัด
นะครับต้องต้องกลับไปต้องกลับไปดูต้องกลับไปดูนะครับ
อ้าวเขาไม่คัดเหรอ
ไม่ไม่ไม่คัดไม่คัดเต็มเต็มเลยนะฮะท่านนักกอล์ฟท่านไหนนะครับ ที่ลืมหรือว่าติดตามหรือไม่ได้ดูคราวที่แล้วนะครับแล้วอยากจะรู้ว่าไฮไลท์ลูกแรกของโปรฟองเป็นยังไง
กดคลิกสองทีข้ามไปสิบวิเลยค่ะ หยุดได้แล้วลูกอายเขาตัดลูกแรกออกมาด้วยนะคะ
ยังไม่หยุด
ตัดลูกแรกออกมาด้วยนะคะ ตัดลูกแรกออกมาด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้ให้แก้ตัว
อ่าได้
นะแล้วก็โจทย์วันนี้เรามีให้สามแต้มเหมือนเดิม
อ
ดังนั้น
ืม
เป็นโอกาสของเราที่จะตีกลับขึ้นมานำ
ถ้าใคร เออ ใช่ไหมคะ
สู้ๆนะคะ
รู้สึกไม่สัมผัสได้ถึงความจริงใจเลยนะสองคนนี้
คนน่าจะเริ่มเกลียดเราแล้วล่ะ
ใครจะเป็นคน
ใครนำปุ๊บโดนเกลียดทันที
ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนดีคะสองคน
คราวคราวที่แล้วอ่ะโปรเชอรี่สอนเราตีลูก
อืม
fade ไปแล้ว
อ่
อืม
อืม
า เดี๋ยวเราให้พวกฟอง
หรือว่าเป็นฟองเริ่ม
เป็นโปรฟองมั้ง
อ่า
ก่อนไหม
เนาะ
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
แล้วก็โปรฟองช่วยบอกเทคนิค
ระยะร้อยสี่สิบสี่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับร้อยสี่สิบสี่ลงเนินประมาณหลาหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะรู้จริงเลยว่าเวลาฟองตีลูก draw เนี่ย เทคนิคเป็นยังไง
อ่ะสำหรับฟองเนี่ย ก็จด setup ปกติก่อน เล็งที่เป้าหมายปกติ เล็งอาจจะเล็งขวาเป้านิดนึง แล้วก็จะดึงขาขวาลงมา เพื่อให้ path มันเข้าจากข้างในออกไปข้างนอกเพื่อให้
อื ม อ
อ๋
ลูกมันใส
ื
อ
จับ grip เบาเพื่อให้ไม้มัน
ม
swing through ได้ง่าย ไม่ให้มันตก
ครับ ครับ
เพื่อป้องกันการ fade
อืม ก็คล้ายๆกับทางของโปรเชอรี่
โอ้โห
คล้ายๆ
ใช้ได้
นะครับ
คล้ายๆกัน
นะใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วหมุนปกติเลย พร้อมค่ะ เริ่มเลย
พร้อม โอเค
อันนี้เราเริ่มได้เลยใช่ไหมคะ
เริ่มได้เลยครับ
เริ่มได้เลยค่ะ
เริ่มได้เลยครับ
ดอนะลูกเดี๋ยวไอายเขาตะกี้เพิ่งสอน
สตาร์ทออกไปแล้วนะครับ โหตรงมากเลย
อ่ะ draw เข้า draw เข้า
draw นิดนึง
ไม่รอครับผม
อุ้ย
ไม่ถึงครับฮึบฮึบ
อุ้ยอุ้ยอุ๊ย
ฮึบ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หลา
อันนี้ draw ไหมคะป้อง
อ่า spin axis ติดค่าลบนะครับ
เก้า
แล้วก็
เก้าหลา
เก้าหลา
เก้าหลา แต่เมื่อกี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะ กลัวมันไหลลงมาเยอะ
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์
คริสติน่ามาเฉยเลยอ่ะ
อุ้ยร้องเพลงมาเขารู้อายุเลย
ลบ 1.6 นะครับ บอล spin axis เป็นลบก็ได้นับคะแนนนะครับ
เราต้อง draw มากกว่านี้นะ เราจะดึงเท้าฮึบ
ออกไปนี่รอนะเนี่
เป็นลูก draw
รอ
ย
เลยนะครับ
draw
รอ
เนี่ย
ไปแล้ว draw มากไป
ลูกนี้
คลิกเข้า คลิกเข้าไป
คลิกไหมคลิกไหม
โอ้ยเกือบ
เฮ้ยโอเค
อืมเกือบแล้ว
นะครับ ซ้ายไปนิดหนึ่ง
อันนี้ pin high เนาะระยะดี
pin high เจ็ดหลาลบ
ลบสี
ลบสี่
สี่เลยโห
่ใช้ได้
เจ็ด
สุดยอด
ใช้ได้
หลาดีขึ้น
จริงครับ
เราเราจะ draw มากกว่านี้
เราอยากเห็นใกล้กว่านี้ค่ะโปรฟอง
เดี๋ยวก่อน ตะกี้เราจะ draw มากกว่านี้ draw มากกว่านี้ก็ตกน้ำแล้ว เราต้องเล็งขวากว่านี้
เพื่อขวาเออ
โอเค เฮ้ย ไม่นะ
รอไว้อีก
ไม่นะ
ไฮไลท์อีกแล้ว
โอ้โห
คือ
รอ
เหตุผลที่ตีลูกนั้นไปอยากให้ทุกคนดูว่าถ้ามัน draw มากไปบางทีเราก็ไม่ดีนะคะ
คือจะอันนี้เป็นการแสดงสาธิต
ตัวอย่างใช่ไหม
ตัวอย่างที่ผิด
TrackMan เขาไม่คิดจะช่วยเราบ้างเลยเหรอ ไม่คิดจะช่วยคู่หน้าเราบ้างเลยเหรอ
ลบ 8.5 นี่คือตรงตรงตามโจทย์
ตรงตาม
อ่า
แต่ระยะเนี่ยโอฟองขา 27
โจทย์ครับ มันยี่สิบเจ็ดหลาเนอะ
ก็ยิ่งยิ่งลบมากก็ยิ่ง
อืม
draw มากนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เราข้ามลงน้ำไปเลยค่ะ ยิ่งลบมากยิ่ง draw มากนะคะ
เดี๋ยวก่อนต้องถ้าสรุปตอนนี้คือเท่ากับลูกที่ดีที่สุดของโปรฟองก็คือ 8 หลา
เจ็ดหลา
เจ็ดหลาเจ็ด
7 หลา 7
เจ็ดหลา
หลา
หลานะคะ แล้วก็ตรงตามโจทย์ก็คือตัวเลข
เจ็ดหลา
spin axis เป็นลบ
เป็นลบ
อ่า
ใช่ครับ
โอเชอ
มา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
รี่คะ
อย่ากดดันนะคะแปดหลาก็ไม่ได้ไกลมากเท่า
แต่
ไม่
เจ็ด
ไหร่นะ
ว่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
เจ็ดหลาเจ็ดหลา
อ๋อเจ็ดหลาก็
ยังไม่มีลูก on นะ แค่ on อะชนะแล้ว
เฮ้
โอ้
ถูกไหม
แต่ต้องอย่าลืมนะ
ย
spin axis ต้องเป็นลบด้วย
นี่เขาสายสายนี่จริงๆโอลิมปิกหรือเปล่าคะ
อ่า แค่ on อะ
เอ้ย แต่ว่าเมื่อกี้นี่คือ ถึงจะไม่ on แต่ว่าเราก็ต้องยังดูระยะอยู่ดีถูกไหม
ใช่เก้า
ใช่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 
อืม
เจ็ดหลาใช่ไหม
นะครับ อย่าลืมนะครับ โจทย์นะครับโปรเชอรี่ครับ spin axis ต้องเป็นลบนะครับ
ต้องลบก่อนนะจะบวก
แล้วก็ใกล้กว่าเจ็ดหลาเนอะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกไม่เปียกเป็นใช้ได้ค่ะโคชเชอรี่
เอ้คุณแป้งกระทบใครหรือเปล่าคะ
ไม่เปลี่ยนถือว่าชนะแล้ว
ไม่เอาเปล่าเลย
อ๋อไม่มี
ไม่ได้พูดนะ
ตรงมากเลยครับ draw ด้วยนิดนึง
รอไป
draw ด้วยนิดนึง
อึบ
อืมไม่ตกเป็นเพื่อนกันเลยค่ะโบ
คลิก โอ้ ยมาไหลไปเรื่อยครับ เหมือนงูเลยตอนนี้
นี่คือแบบมีความสมจริงมาก
สมจริง
ใช่
ของ
มาก
ครับ
TrackMan
ลบ
15 หลาลบ
สิบห้าหลา
ลบแปดจุดหนึ่งนะครับ
8
เรารู้แล้ว
ใกล้เคียงใกล้เคียงลูกนี้มันรอเยอะไปหน่อย
มันน่าจะเลยไปหน่อย
อยากอยากจริงๆ อยากได้เสียงท่านนักกอล์ฟที่ชมอยู่ทางบ้านเลยครับว่าไอ้กระทิงนะเผื่อขวาเผื่อขวา
เล็กนะ
เหลือขวาหน่อยเผื่อขวาเผื่อขวาพี่ป้อมอ่ะ
เผื่อขวาหน่อย
เราต้องเป็นกลางสิ เราทางสายกลาง
เราเราเป็นกลางจริง
อ๋อเหรอ โอเค
เอาแต่เมื่อกี้ลืมลืมเชียร์ฟอง
กลางเป็น
โอ้โห
ใช่
แย่เลย
ไม่เป็นไร
ตะกี้ตอนตกน้ำเหมือนได้ยินเฮ้แบบแปลกๆ ไม่รู้ได้ยินผิดหรือเปล่า
ออกสตาร์ทสวยนะครับ ออกไปทางขวาแล้ว โค้งเข้ามาไหม
ดอเข้าด้วย
โค้งเข้ามาด้วย ระยะเป็นไงเอ่ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหมือนจะ
โอ้ย
โอ้ยยัง
โอ้ย
เลย
เลยไปอยู่
แรงไปนิดนึง
ดูระยะสิคะเท่าไหร่สิบสองหล
สิบสองหลา
12 หลา
า
เกือบแล้ว อ่ะ
spin axis เป็นลบ7นะครับ อย่างที่เราเห็นใน trackman นั่นคือลูก draw กลับมา
ขอเต้นนำเลยได้ไหมคะ
เต้นนำแปลว่า
ลูกสุดท้ายมันต้องกดดันน่ะ
อ่า
ขอเต้นนำไปก่อนเลยได้ไหม
ไหนไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ขอดู step
ตึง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 
เท่ากับว่าสถิติตอนนี้คือ
มา
7 หลาที่โปรเชอรี่จะต้อง
เจ็ดหลา
beat ให้ได้
ต้องไปให้ได้นะครับ
อืม
อันนี้สิบสองแล้ว
ทางลงนะโปรที่ทางลง
อ๋อทางลงทางลง
ดูด
draw ไหม
ี
สวยเอ้ยลูกนี้สวยเลย
สวยเลยเข้าธงเลยเข้าธงเลย อุ้ย ไปนิด
วิ่งไป
โอ้ย
เฮ้ย
กีฬา
สิบหล
สิบหลา
สิบ
สิบหลา
า
ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ EP นี้ไม่มีใครตี on เลยเหรอคะ
ไม่ไม่มีลูกออนเลยอะ
แต่ว่าคือถ้ามาดูอย่างเงี้ยด้วยความที่มันสมจริงมากไงคะ เราจะรู้สึกว่าธงมันเบียดซ้ายมาก
ใช่ครับ มันแอบมาก
อืม
ใช่แล้ว
มันแอบมาก
แต่จริง ๆตำแหน่งที่ทั้งสองคนตีไป เป็นตำแหน่งที่เวลาเราไปเล่นจริงอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้เล่นสไตล์บุกเลยต้องบอกงี้
อืม
คือธงอยู่ไหนตีไปนั่นแหละ เอาง่ายๆใช่
ไม่เคยไม่เล็งธงบอกเลยตั้งแต่เล่น
อยู่ใน
ครับ
กอล์ฟมา
ป่าเป็นไงคะ
เล็งธง
จริงเหรอคะ
ต้นไม้บังก็เล็งต้นไม้ ไม่เคยไม่เคยตีวาง ไม่เคยตีหนี
อืม
แต่เคยแต่เคยได้ยินอันนี้นะว่าถ้าต้นไม้บังเนี่ยให้เล็งต้นไม้
ธงอะไรเลย
เพราะว่าอากาศมีมากกว่าต้นไม้
อะโอโอกาสอ่าใช่ แต่ว่าเคยลองมาแล้วค่ะ กลางต้นเลย
ปัดโท
อืม
ทฤษฎีนี้ไม่ใช่ไม่ได้สินะ
ไม่ได้
ใช้ไม่
คะ
ค่ะไม่ได้ค่ะ
ได้นะครับใช้ไม่ได้
แล้วผลเป็นยังไงคะในสัปดาห์นี้
ก็เป็นทางฝั่งโป
โอฟองนะคะ
ฟอง
เขากลับมาแล้วค่ะ
ดูสีหน้านะครับ และแววตา
เป็นเท่าไหร่นะคะเจ็ดสามเหรอเจ็ด
เจ็ด
สี่อย่า
สี่
ต่อสี
ลดสกอร์ให้เขาสิ
เจ็ดสี่
่
เฮ้ยหกสี่
ไม่ใช่หกสี่หก
เออหกสี่หก
หกสี่ค่ะหกสี่
สี่หกสี่
งงไปกันใหญ่
หกสี่ครับ โปรฟองก็นำไป
แต่ว่าเจ็ดสี่หรือหกสี่ก็นำอยู่ดีนะคะ
โอ้โห
อืม
พี่เขาเริ่มกลับมาแล้วใช่ไหม
แต่แต่ก่อนอื่นแล้วขอ
สามเก้า
ขอขอนี่แป๊บนึง เรามาตี TrackMan เนี่ยข้อดีของมันที่เราเพิ่งคิดค้นได้เมื่อตะกี้เลยคือ ตีตกน้ำไม่เสียใจ ลูกไม่หายค่ะ ลูกยังอยู่
เออจริง
ถึงสกอร์จะเสียไปแต่ลูกยังอยู่
แต่เห็น เห็นเห็นจุดส้มๆไหมครับ มันมีจุดหนึ่งชัดมากเลย
ค่ะ แต่ว่าข้อดีของ TrackMan อย่างหนึงคือเรา reset ได้
อ๋อโอเคครับ
เริ่มใหม่ได้ตีไม่
ใช
ครับ
่
ดีเอาใหม่ได้เออถ้ากับวันนี้ก็เอ่อทั้งสองคนก็ได้โชว์ฝีมือนะ
ได้ครับ
ถือว่าได้โชว์ฝีมือแล้วก็โชว์เทคนิคด้วย ว่าทั้งตี draw ตี fade เนี่ย เทคนิคส่วนตัวเป็นยังไง แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเอากลับไปปรับได้ รวมทั้งถ้าใครนะคะที่มาที่ Besides Sport ที่นี่ แล้วก็ได้มาลองกับเครื่อง Simulator Trackman ตัวนี้นะคะ ก็น่าจะพอจะรู้แล้วแหละว่าตัวเองอะต้องตีค่าตัวไหนให้เป็นอะไร คือบางทีอย่างนักกอล์ฟ amateur ทั่วไปเนาะไปเจอค่าตัวเลขมากมาย
อืม
แล้วรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยตายแล้ว
มาจากเกินฝีมือเราหรือเปล่าเราไม่จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้น
อืม
ใช่แต่จริง
อะไรอย่างเงี้ย
ๆ แล้วเนี่ยขอบอกเลยว่าถ้ารู้ค่าเนี่ยรู้ค่าต่างๆ จะสามารถทำให้เอ่อพัฒนาเกมได้มากขึ้นได้รวดเร็วมาก
ใช่ลดสกอร์ได้
เกม
ขึ้น
แน่
กอล์ฟสนุกขึ้น
ใช่
ใช่เกมกอล์ฟสนุกขึ้นนะคะ
นะครับ และที่สำคัญคือแอบมาซ้อมไม่ต้องบอกเพื่อน จะได้กลับไปกินตังค์เพื่อน
เพราะว่าไม่
มา
นะครับ
ดำไง
ตัวขาวๆไงอ่
อ๋อ
ๆอ่าใช่
อ่า
าไม่มีใครรู้
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับนักกอล์ฟสตรีที่กลัวแดด
อาค่ะใครที่ติดตามรายการ B-Side Sport Golf Battle นะคะ อยากให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพราะเรามี Gift Voucher มูลค่า 2,000 บาทมาแจก คุณผู้ชมที่กดมากที่สุด คอมเมนต์มากที่สุด แล้วก็แชร์มากที่สุดนะคะ มีทั้งหมด 5 รางวัลสำหรับ 5 ท่านนะคะ 2,000 บาทนี้สามารถมาใช้ที่ B-Side Sport นะคะ แล้วก็มาใช้อุปกรณ์ TrackMan เหมือนทั้ง 2 โปรเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็จะได้มาฝึกฝีมือกันไปด้วย
ใช
6 EP ผ่านไปค่ะ
่
3 EP สุดท้ายเขาบอกว่า 4 EP สุดท้ายเขาบอกว่าเป็นอีก
ใช่
4 อันที่เข้มข้นมาก ๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แน่นอนว่ามีอะไรสนุก ๆ ให้ติดตามแบบนี้ทุกสัปดาห์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ